มื้อนี้มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นมีศิลปินดังเด้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันอันน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่นี่อันนี้เป็นหยังอันนี้น้องหยัง ฮะ
น้องอึ้งอ่างค่ะ
ฮะ น้องเอิงอาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้อง
ให้ถามเรื่องเนี้ย
อันว่าจังไหนครับพ่อหลอด
เจมิ่งเคยมีแฟนบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
เออจำได้บ่ว่าหน้าตาคือไผ
ฮะน่ะน่าจ้าคือไผสี่เบิ้งสี่เบิ้ง
หน้าตาคือไผ
จ้ะเจ้าจ้ะ
สี่เบิ้ง
ฮะ
เจ้าดิจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กมาหาหนุ่มโจว่าใส่ใส่ไปสี่เบิ้งดีๆไปซื้อบิ๊กสี่เบิ้งดีๆฮะ
เอาดีๆเอาดีๆหน้าตาคือไผ
อยากมีความฝันอยากร้องเพลงควรกับไผก่อน
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อ
คุณบอก
แม่นค่ะ
มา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  มา
เสียงผู้ใดมาหันเสียงผู้ใด
มานี่มานี่
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อโจ
นั่นน่ะ อุ๋งอิงตัวนี้
ปาดซอตัวเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าซ้อมิ่งเถอะเว้ย ลูกออกบ้านสิบ่คือจะขีดปาดนี่ดิ เอาเอาว่าจะได้ก่อนว่าได้ก่อน
อยากลองเพลงคู่กันบอกแม่นบอก
ร้องเพลงคู่กันค่ะ
นานาคือคือไผก่อนนี่
นาคือผัวเก่าเจมิ่งนี่ค่ะ
วาสนาข่อยน้อยสันพ่อพ่อซ่อนรถก้อนนี่เรียบร้อยเลย
แม่นอยู่ดอกคือกันอยู่
เออ
เอา
ที่รัก
ลองเพลง
สรุปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะได้ขอบังหัน
ที่รัก
โอ้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงคู่กันเนาะ
โอ้ยเอ้ยมาเมืองพอเจ้าเด้อ
ค่ะ
ป้า
หล่ะ
เคียววันนั้นนะ เจ้าเห็นเขาพูดว่าบอกคือหักเคืองจังสัน
จิมิ่งถอนออกค่ะ
ถอนออกบ่
ค่ะ
อาเป็นแต่จูบปากสวนลิ้น เฮ้ยขั้นเฉียววะเอาสิที่รักที่รักจะร้องเพลงไหนครับ
คนไกลเบอร์เก่าค่ะ
คนไกลเบอร์เก่า ดนตรีมาครับแดนเซอร์มา
มีหอบพัดลมมาอย่างบาด
พุ่นสิได้สอมพัดลมพร้อมนี่บัดนี้
ซ้อมได้เบิร์ดอยู่ค่ะ
ฟ้าพัดลมมาเบิดวงเลยดิ ผมเมื่อยแดนเซอร์ผมนะครับ โชว์นี้ทำขึ้นเพื่อวันนี้โดยตรงครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาไหมนะครับ
เอามันเป็นยังไงก่อน
ข่อยเห็นหน้าเล่าคือจะข่อยสิเล่าจะไปเขาฝันข่อยนี่ละ ข่อยเรื่องเลยไง
ไปจ้องตาตากันกันยังสั้นแหละเนาะศิลปินครูเขาก็ต้องมองตากันตัว
ครูกับครูกับครูก็อื่นมาเลยบ่จะเห็นก็คือครูข่อยซะเนี่ยเลย
ให้ให้ผมสอนหัวหน้าวงในเวลาร้องเพลงมันก็ต้องมี inner
โอ้ยเนาะ เอาโลดอัพแก้เสียไส้เราบาดเนี่ย
ดนตรีมา
โอ้ยบาดเนี่ย
สาธุเด้อพี่น้องเป็นพยานได้กันอีหลีเด้
ยิ้มได้เถายิ้มแน่
สาธุเด้ออยู่วัดอยู่ว่าบอสคะ แต่เขาขันยังไงมันซึ่งต้องจุ่มพิษหน้าผากพร้อมเด้
ข่อยเลยสิไหล
นุ่มโจ
ขึ้นนี่ข่อยน่าบลับแท้
นุ่ม นุ่มโจ อันนี้สิเป็นการดีเลยดิ
ฮะ
เจ๊มิ่งว่าอยากให้บอสโจหอมแก้มในจักหน่อยพอนะ เออ
หอมลูก
พูดนะผู้ใดอยากให้บอสโจหอมแก้มเจมิ่งขอเสียงได้แล้ว พูดนะเห็นบ่
พ่อโจหอมแก้มแม่พ่อโจ
ข่อยบอกเลยไหม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาเบิ่งไล่สดที่จังหอมเลย
ข่อยบอกเลยข่อยบอกเลยว่า
นี่นี่ เดี๋ยว
ถ้าผู้หญิงบนโลกนี่เกมมิงผู้เดียวข่อยไปสีง่าคองนี่ก็ไป
แค่เราร้อนแล้วก็ได้
พ่อลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่หอมเลย
นั่น หลากระเบิ้งพะนะลูกสาวหลาเพื่อนน่ะอุ้งหญิงนะ
ลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่พ่อหอมหอมหอม
ข่อย ข่อยทำตามคำสั่งลูกสาวข่อยซื้อได้เลย
เออ จ้างบอสโจพะนะทั้งนี้ร้อยหนึ่งพะนะ นั่นได้ไผไหผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่
เออ
ข่อยไม่ได้นางเงินปานนั้นเนี่ยร้อยหนึ่งติมา
อันอย่าให้แต่พ่อโจหอมผู้เดียวเด้อจ้าเด้อแม่มิ่งกะหอมคืนเด้อจ้า
จูบปากพร้อมเด้อ จูบปากพร้อมเด้อ
ข้าจูบปากให้อีกร้อยหนึ่งโอ้ยมันคุ้มบ่ล่ะหัวหน้า
โอ้ยสูงขึ้นไปเดี๋ยวจะทอดฟ้านกูไรตัว
เอาโลด
เอาทำบุญวัดเลยเนาะเออ
เอาทำบุญกับวัด
เฮ็ดจะได้ก่อน โอ้ปะฮะ อ้าวมิดสินบนไอ้หอมแก้มหมดดิ
ฮะ
หอมเลย
จากพ่ออุ้ยพ่อฮักอีหลาแม่ ม่านเกิดอีหลาไว้หอม เจมิ่ง
ฮะเจมิงเจมิง บอสโจบอสโจโอ้
หมอนุ้ยสอง ขอบคุณครับ ขออนุญาตได้ผมให้เล่ากันแล้วกันอ่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับเจมิ่งอ่ะ
เบ้ย คือโพดเถนอปะนี่
ไม่เป็นไรที่รักเราจะได้คู่กัน
เมื่อ เอาสิเหาะ
ใส่ล่ะคือบ่เห็น
นั่นลูกสาว
จะมาควบจะพอหอมแก้มแล้วนี่ก็ได้
จอบอยู่นี่
เอาหนึ่งสองสาม
ยิ้ม
โอ้ยมันดีใจ
โอ้
อื
คนเรามีความรู้สึกคือแบบแตกขาข้าแล้วเมื่อกี้
ม หากินง่ายนะเพื่อนเนาะ
อ่า
เอาอีหลีบ่
ไอหลีค่ะ
อีหลีค่ะพานะ
อยากให้หอมหอมใครอยากให้อยากให้คอยหอมอีหลีดิ
แมนค่ะ
โอ้ยซุ่มทางล่างก็ยีอิสาเนาะแก้มแดงใช่ไหมไปต่อหอมที่จะหอม
รับตาที่ล่ะ
แม่มิ่งหอมขึ้นนั่นเด้อจ้า
รับตา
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 ตาสิครับ
รับตาไว้ประมาณหาวิ รับตาไว้ รับตา เจมิ่งให้ตายสิที่รัก หนึ่งสอง
ดีใจวะดีใจวะ
ดีใจอยู่จ้า
ดีใจหลาย ดีใจว่าหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหอมแก้มนั่น
ดีใจจ้า
เออ
โอ้ยเดี๋ยวหอมแก้มแล้ว
น่ารักมาก
คอยคอยหอมแก้มจะนิ่งมาหันคอยอยากเล่นไฮโลเต่งเตียว แก้มเรามาคือเหี่ยวเถอะ
เอาขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจของคุณพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดนำ
ครับผมครับ
นะครับเจมิ่งช่างซ่อมพัดลม
แมน
อาคิวงานบว่างเลย
คิวงานจนหอดวันที่ สิบห้า ธันวาคมแล้วในช่วงนี้
ไปเกี่ยวเข่ายุบนอุดรแน่
บอครับตัดมัน
ฮะ
ตัดมัน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับสิบห้าพี่น้องร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะร่วมทำบุญกับทางวัดพระเอกหน่อยลงไปหาพี่ฮานอง